เจ้าพระฝางคือใคร กำเนิดชุมนุมสุดท้ายที่สมเด็จพระเจ้าตากสินทรงปราบ เรื่องราวการปราบชุมนุมเจ้าพระฝางของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชสะท้อนอยู่ในบทกลอนที่เชื่อกันว่าเป็นพระราชปณิธานและน้ำพระราชหฤทัยของพระองค์ โดยจารึกอยู่ในศาลสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี วัดอรุณราชวรารามและในพระวิหารสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วัดอินทารามเขตธนบุรีมีข้อความสำคัญในบทแรกว่า อันตัวพ่อชื่อว่าพระยาตากทนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนา ถวายแผ่นดินให้เป็นพุทธบูชาแด่พระศาสนาสมณพระพุทธโคดม กรณีการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปราบชุมนุมเจ้าพระฝางที่เมืองสว่างคบุรีในปี สองพันสามร้อยสิบสาม มี พวกสงฆ์อลัชชี ได้ร่วมกับชาวหัวเมืองฝ่ายเหนือซ่องสุมกำลังและกระทำขัดต่อพระธรรมวินัยอย่างมาก ส่งผลให้พระพุทธศาสนาในหัวเมืองฝ่ายเหนือขณะนั้นหม่นหมอง ทำให้พระองค์ต้องเสด็จพระราชดำเนินทรงยกกองทัพขึ้นไปปราบปรามทั้งยังโปรดให้ชำระสิกขาบทและจัดระเบียบคณะสงฆ์หัวเมืองฝ่ายเหนือให้มั่นคงและเป็นไปตามพระธรรมวินัยด้วย กำเนิดชุมนุมเจ้าพระฝางที่เมืองสว่างคบุรี เมืองสว่างคบุรีซึ่งเดิมตกเป็นส่วนหนึ่งของศูนย์อำนาจรัฐกรุงศรีอยุธยา แต่ไม่ได้รับผลกระทบจากสงครามเสียกรุงศรีอยุธยา ครั้งที่สองปี สองพันสามร้อยสิบ มากนักจึงทำให้เกิดการตั้งตัวเป็นอิสระในการปกครอง ภายใต้การนำของพระพากุลเถระพระภิกษุตำแหน่งสังฆราชาแห่งเมืองสว่างคบุรี หรือที่คุ้นชื่อกันดีในนาม เจ้าพระฝาง ซึ่งไม่ได้เป็นเจ้าเมืองหรือคฤหัสถ์อย่างเช่นที่คุ้นเคยกันในประวัติศาสตร์ เจ้าพระฝางเดิมชื่อ เรือน สอบประเรียนทำได้เป็น มหาเรือน เป็นภิกษุชาวเมืองเหนือได้ลงมาศึกษาเล่าเรียนอยู่ในกรุงศรีอยุธยาได้เป็นที่พระพากุลเถระ พระราชาคณะอยู่ณวัดศรีอโยธยาต่อมาพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศทรงตั้งให้เป็นตำแหน่งสังฆราชาณเมืองสว่างคบุรี พระพากุลเถระครั้นรู้ว่ากรุงเสียแก่พม่าแล้วจึงซ่องสุมผู้คนเข้าด้วยเป็นหลายเมือง ตั้งตัวขึ้นเป็นเจ้าอีกตำบลหนึ่ง แต่หาศึกเป็นคฤหัสถ์ไม่คงอยู่ในเพศสมณะแต่นุ่งห่มผ้าแดงคนทั้งปวงเรียกว่า เจ้าพระฝาง บรรดาเจ้าเมืองกรมการหัวเมืองฝ่ายเหนือตั้งแต่เหนือเมืองพิษณุโลกขึ้นไป ก็เกรงกลัวนับถืออยู่ในอำนาจทั้งสิ้น ประกอบกับเจ้าพระฝางได้อาศัยเหตุหัวเมืองฝ่ายเหนือว่างผู้ปกครอง เพราะเจ้าเมืองต้องมาติดศึกในกรุงตั้งตัวขึ้นเป็นเจ้า ในขณะเดียวกันท่านคงมีผู้นับถือศรัทธามาก ด้วยมีตำแหน่งเป็นถึงพระสังฆราชาและเก่งทางด้านวิทยาคมมาก การห่มผ้าสีแดงคงเป็นสิ่งที่ท่านพยายามแสดงให้เห็นว่าไม่เป็นพระภิกษุแล้ว แต่ยังเคร่งครัดในศีลบางข้อและยังไม่มีภรรยา อีกประการหนึ่งก็เพื่อสร้างความเชื่อถือในหมู่ศิษย์ว่า อาจารย์ยังยึดหลักพุทธศาสนาอยู่ เรียกว่าใช้ศาสนาเป็นรัฐธรรมนูญในการบริหารบ้านเมือง แต่ไม่ได้เป็นพระท่านมีความรู้เรียนเก่งคงไม่ทำให้ผู้คนที่ศรัทธาในตัวท่านได้รับความละอายเป็นแน่ ที่สำคัญคือเจ้าพระฝางน่าจะอาศัยอำนาจที่เกิดขึ้นจากพระมหาธาตุเมืองสว่างคบุรี เพราะแม้ว่าภายหลังจะตีเมืองพิษณุโลกได้ก็มิได้ย้ายศูนย์อำนาจลงมายังเมืองพิษณุโลกซึ่งเป็นเมืองใหญ่ มีกำแพงเมืองค่ายคูและประตูหอรบมั่นคงสะท้อนให้เห็นว่าอำนาจของเจ้าพระฝางนั้นผูกพันอยู่กับความศักดิ์สิทธิ์ของพระมหาธาตุที่เมืองสว่างคบุรี และอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของเจ้าพระฝางเอง แกนกลางของชุมนุมเจ้าพระฝางก็คงเป็นคนในแถบเมืองสว่างคบุรีที่ให้ความนับถือ ส่วนที่มีอำนาจมากนั้นก็คงเพราะมีชุมนุมท้องถิ่นอื่นๆเข้าร่วมด้วยมาก ด้วยเหตุผลนี้จึงมีชาวบ้านจำนวนมากเข้ามาพึ่งพาอาศัยอยู่กับเจ้าพระฝาง เพื่อหลบหนีภยันตรายจากกองทัพพม่าที่ยกมาลาดตระเวนตามบ้านเล็กเมืองน้อยต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีพระสงฆ์เข้ามาร่วมเป็นแม่ทัพนายกองในกองทัพเจ้าพระฝางด้วย ในพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาระบุว่าเจ้าพระฝางตั้งแต่งนายทัพนายกองแต่พื้นพระสงฆ์ทั้งสิ้น คือพระครูคิริมานนท์หนึ่งพระครูเพชรรัตน์หนึ่งพระอาจารย์จันหนึ่งพระอาจารย์ทองหนึ่งพระอาจารย์เกิดหนึ่งแต่ล้วนเปนอลัชชีมิได้ลออายแก่บาปทั้งนั้น แสดงให้เห็นว่าพระสงฆ์ในหัวเมืองฝ่ายเหนือจำนวนไม่น้อยได้เข้าร่วมกับเจ้าพระฝาง ซึ่งพระสงฆ์กลุ่มนี้ก็น่าจะเป็นหัวหน้าชุมนุมเล็กๆที่เกิดขึ้นในหัวเมืองฝ่ายเหนือ แล้วก็มาเข้ากับเจ้าพระฝางในภายหลัง จึงทำให้ชุมนุมเจ้าพระฝางกลายเป็นชุมนุมที่ใหญ่ขึ้นเป็นลำดับ และสามารถเอาตีชุมนุมเจ้าพิษณุโลกได้ นอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้ว่าอาจมีเจ้าเมืองแพร่เข้าร่วมกับชุมนุมเจ้าพระฝางด้วย เพราะปรากฏหลักฐานว่าเจ้าเมืองแพร่ซึ่งในหลักฐานเรียกว่า เมืองชัย ก็เข้าด้วยกับเจ้าพระฝาง อย่างไรก็ตามเมืองชัยผู้นี้กลับมาอ่อนน้อมต่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชในภายหลัง ดังปรากฏในคำโคลงยอพระเกียรติพระเจ้ากรุงธนบุรี เมื่อพิจารณาจากผู้นำและศูนย์กลางชุมนุมในแต่ละแห่ง ก็จะเห็นได้ว่าชุมนุมเจ้าพระฝาง เป็นชุมนุมที่มีพัฒนาการมาจากเมืองที่ค่อนข้างมีอำนาจทางการปกครองภายใต้ศูนย์อำนาจรัฐกรุงศรีอยุธยาน้อยที่สุดในบรรดากลุ่มชุมนุมที่ตั้งตนเป็นใหญ่หลังกรุงศรีอยุธยาสิ้นอำนาจ อย่างไรก็ดีชุมนุมเจ้าพระฝางตามความที่ปรากฏในหนังสือพระราชพงศาวดาร ซึ่งเขียนขึ้นในสมัยหลังสมัยกรุงธนบุรีและต้นกรุงรัตนโกสินทร์ให้ภาพของชุมนุมเจ้าพระฝางที่ไม่มีความหมายเท่าไรนัก เพียงแต่หัวหน้าที่เป็นพระสงฆ์คิดทะเยอทะยานอยากตั้งตัวเป็นใหญ่ในแผ่นดินโดยปราศจากความชอบธรรม ในที่สุดจึงถูกปราบปรามลงได้อย่างราบคาบ แต่เมื่อพิจารณาในอีกแง่หนึ่งว่า ชุมนุมเจ้าพระฝางเป็นชุมนุมสุดท้ายที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงปราบได้ เป็นชุมนุมที่สามารถรวบรวมเอาชุมนุมเมืองพิษณุโลกเข้าไว้ได้ บริเวณอิทธิพลของชุมนุมนี้จึงประมาณเท่าๆกับดินแดนที่เคยเป็นเขตเมืองเหนือหรือแคว้นสุโขทัยแต่เดิมนั่นเอง จำนวนพรรคพวกผู้คนในดินแดนแห่งนี้จึงมีมาก จนยากที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจะทรงปราบปรามลงได้ การขยายอำนาจของชุมนุมเจ้าพระฝาง ภายหลังที่ศูนย์อำนาจรัฐกรุงศรีอยุธยาล่มสลายแล้ว ก็เกิดการตั้งชุมนุมต่างๆขึ้นหลายแห่งตามหัวเมืองเช่นชุมนุมเจ้านครศรีธรรมราชชุมนุมเจ้าพิมายและชุมนุมเจ้าพิษณุโลกเป็นต้นในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาก็มีพระยาตากรวบรวมกำลังพลขับไล่กองทัพกรุงอังวะที่เหลืออยู่บางส่วนออกไปได้แล้วสถาปนาศูนย์อำนาจรัฐขึ้นมาใหม่ที่เมืองธนบุรีและสถาปนาตนเองขึ้นเป็นสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีหรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงพยายามที่จะขยายอำนาจเพื่อรวบรวมดินแดนของกรุงศรีอยุธยาเดิมให้กลับมาอยู่ใต้ศูนย์อำนาจรัฐของพระองค์ได้ทรงนำกำลังออกปราบปรามหัวเมืองต่างๆที่ตั้งตนเป็นอิสระตามภูมิภาคต่างๆภายหลังการล่มสลายของศูนย์อำนาจรัฐกรุงศรีอยุธยาโดยเลือกที่จะปราบชุมนุมพิษณุโลกเป็นแห่งแรกทั้งนี้คงเป็นเพราะว่าเมืองพิษณุโลกและหัวเมืองฝ่ายเหนือมีกำลังพลอยู่มากหากปราบปรามได้ก็จะสามารถใช้เป็นกำลังหลักในการทำสงครามขยายอำนาจของศูนย์อำนาจรัฐกรุงธนบุรีได้ พระราชพงศาวดารกรุงธนบุรีฉบับพันจันทนุมาตรเจิมกล่าวว่าเสด็จยกพลนิกรดำเนินทัพสับด้วยโยธาทหารใหญ่น้อยขึ้นไปปราบเมืองพิษณุโลกยอถึงตำบลเกยชัยพญาพิษณุโลกยอรู้ประพฤติเหตุแต่งพลทหารให้หลวงโกษายังยกออกมาตั้งรับพระเจ้าอยู่หัวเสด็จนำพลทั้งปวงเข้ารณรงค์ด้วยข้าศึกครั้งนั้นฝ่ายข้าศึกยิงปืนมาดังหาฝนต้องพระชงเบื้องซ้ายเลียบตัดผิวพระมังสาไปจึงให้ลาดทัพกลับยังกรุงธนบุรี ความในพระราชพงศาวดารได้แสดงให้เห็นว่าอย่างน้อยอำนาจของเมืองพิษณุโลกก็ขยายลงไปถึงบริเวณตำบลเกยชัยซึ่งปัจจุบันอยู่ริมฝั่งแม่น้ำน่านเขตอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์เหนือเมืองนครสวรรค์ขึ้นมาเล็กน้อยและแสดงให้เห็นถึงจำนวนกำลังพลและอาวุธของเมืองพิษณุโลกว่ามีประสิทธิภาพไม่น้อยจนทำให้กองทัพกรุงธนบุรีต้องถอยทัพกลับไป ฝ่ายเจ้าพระยาพิษณุโลกเรืองก็มีความพยายามที่จะฟื้นฟูอำนาจท้องถิ่นของเมืองพิษณุโลกซึ่งเคยเป็นศูนย์อำนาจรัฐสุโขทัยและเป็นศูนย์กลางอำนาจในหัวเมืองฝ่ายเหนือมาแต่เดิมดังปรากฏในจดหมายเหตุจีนว่าหูซื่อลู่พิษณุโลกได้มีพระราชสารไปถวายพระเจ้ากรุงจีนเพื่อขอให้พระองค์ยอมรับตนเป็นพระมหากษัตริย์ที่ถูกต้องของกรุงศรีอยุธยาสืบต่อจากพระมหากษัตริย์พระองค์เดิมที่สวรรคตในระหว่างสงครามและได้ต่อต้านรัฐที่สถาปนาโดยเจิ้นเจ้าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจนเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่พระจักรพรรดิจีนไม่ยอมรับสถานะของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชว่าเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่ของกรุงศรีอยุธยาเพราะพระองค์ยังไม่สามารถปราบปรามรัฐอิสระเล็กๆได้ ดังจะเห็นได้ว่าถึงแม้เมืองพิษณุโลกจะสามารถต่อต้านการโจมตีของกองทัพสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้แต่ก็ยังมีกองกำลังฝ่ายเจ้าพระฝางซึ่งมีเจ้าพระฝางเรือนเป็นผู้นำมีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองสว่างคบุรีซึ่งเป็นเมืองบริวารเมืองหนึ่งของเมืองพิชัยเดิมมีอำนาจเหนือเมืองพิษณุโลกขึ้นไปจนถึงเมืองน้ำปาดกระทั่งแดนลาวและพยายามแข่งขันอำนาจกับเจ้าพระยาพิษณุโลกด้วยในพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับภาษามคธระบุว่าเจ้าพระยาพิษณุโลกได้กรีธาพลใหญ่ไปรบกับกองกำลังฝ่ายเจ้าพระฝางถึงสามครั้งแต่ไม่แพ้ไม่ชนะกัน ส่วนพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาระบุว่าเจ้าพระฝางได้จัดแจงกองทัพยอกลงมาตีเมืองพระพิษณุโลก ตั้งค่ายล้อมเมืองทั้งสองฟากน้ำ และเจ้าพิษณุโลกยกพลทหารออกต่อรบเป็นสามารถ ทัพฝางจะหักเอาเมืองมิได้แต่รบกันอยู่ประมาณหกเดือนทัพฝางก็พากันเลิกกลับไปเมือง ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าชุมนุมเจ้าพระฝางก็มีความพยายามที่จะขยายอำนาจลงมาทางใต้เช่นกัน ทั้งนี้อาจเป็นเพราะต้องการเสบียงอาหารสำหรับเลี้ยงดูผู้คนในชุมนุมก็เป็นได้